เอาใหม่ทุกคน คลิปนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีกว่า พี่จะมามองของการตลาดให้กับทุกคนค่ะ วันนี้เวลาเราขายของออนไลน์เนี่ย อย่าคิดว่าเรา สมมุติว่าเราเพิ่งสร้างตัวตน ตอนนี้เราไม่ได้มีต้นทุนแต่เรามีแค่ความรู้ อย่าคิดว่าใครว่าจะมาซื้อของของเรา ให้เรามองการตลาดไปเลยว่าถ้าเราตั้งใจสร้างตัวตน มันจะมีแหละลูกค้าที่แบบเขาอยากใช้สินค้าของเรา แล้วเขาจะเอาสินค้าของเราไปขาย คุณมองไปไกลถึงระดับนี้เลย อย่างเช่นพี่ตอนนี้เพิ่งมาคิดออก ครูบาอาจารย์ท่านนี้สอนเลย เช่นเราจะไม่ขายแค่ปลีกเราขายส่งด้วย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติมีร้านในอำเภอแต่ละอำเภอเนี่ย บ้านพี่เนี่ยเขาเรียกว่าร้านอะไรนะที่ขายของทุกอย่างอ่ะทุกคน ขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋า ขายติบข้าว เขาจะขายทุกอย่างเลย สามหลังนั้นคือเขาขายแบบเดียวกันหมดเลย แต่ทำไมเขาขายได้อ่ะทุกคนคิดดูเห็นไหมนั่นคือความคิดของนักธุรกิจ ที่เขาจะรับทุกสิ่งทุกอย่างมาในบ้านของเขาที่เขาขายทุกอย่าง แต่สามร้านเนี่ยขายเหมือนกันหมดเลยนะ3 4 5ร้านเรียงกันในอำเภอแวงน้อยเนี่ย ขายเหมือนกันหมดเลย แต่ทำไมเขาไม่ด่ากันวะ แต่ทำไมเขารักกันอ่ะ ทุกคนคิดแค่นี้ นี่แหละ เขาเรียกว่าความสามัคคีของคนพื้นที่นั้นๆ เหมือนกันเลย ขายของออนไลน์อ่ะ ขายสินค้าเหมือนกัน แต่ทำไมเขาขายดี แต่ทำไมเขาขายได้ทุกอย่าง แต่ทำไมเขาไม่มาด่ากันเหมือนพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป เช่นเหมือนพี่เคยขายสังขยาใช่ไหมอ่ะอยู่ดีเขาขายสังขยาอยู่นี่กูเข็นสังขยาไปขายเนี่ย กูโดนเขาด่าเลยเว้ยเขาบอกพื้นกูตั้งแต่หนาซอยยันปากซอยเลยจังสี่แหมเข้าใจว่าพี่น้องนี่แหละ ปัญหาที่ชีวิตคนเราในสังคมอ่ะ มันเจอนะ นี่แหละ เขาเรียกว่ามันไม่ใช่อยู่ที่ตัวใครคนหนึ่ง มันอยู่ที่สันดานของคนคนนั้น ที่เขาหวงก้าง เข้าใจไหม เราก็เลยอยากจะบอกทุกคนที่มาเห็นคลิปนี้ ว่าในโลกออนไลน์อ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ เช่น เราขายได้ทุกอย่าง ต่อให้เราขายเหมือนแบรนด์นี้แบรนด์นี้แบรนด์นี้ แต่เราก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน บนโลกใบนี้บนจักรวาลแห่งนี้ได้ เช่น สมมติว่าพี่นิดอะเรียนกับครูท่านนี้ เราเรียนกับครู5คนอะก็เป็นไปได้ที่พี่จะสามารถที่จะเอาเงินไปจ่ายซื้อครู5คนนี้ได้ ซื้อคอร์สครูได้ ซื้อสินค้าครูบาอาจารย์ท่านนี้ได้ เพราะพี่ต้องการประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เหมือนกันค่ะ เวลาเราสร้างตัวตน ให้เราคิดวางแผนแบบนี้เลยในการสร้างตัวตนอธิษฐานจิต บอกพ่อจักรวาลเลยว่า ขอเจอคนแบบเนี้ยที่เขาชอบค้าขายอ่ะที่เขาชอบทำธุรกิจ